มาแล้ว แอนทองประสม สปอยภาพเด็ด ต่อ-ญาญ่า เคมีดีงาม ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ผู้จัดคนเก่งอย่างแอนทองประสมมีผลงานดราม่ารสจัดจ้าน แค้นที่ลาจอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมยังเตรียมเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ พร้อมคว้าต่อธนภพมาร่วมงานเป็นครั้งแรก และยังได้ประกบคู่กับซุปตาแถวหน้าของเมืองไทยอย่างญาญ่าอุรัสยา หลังจากนั้นก็ได้เคาะเรื่องอย่าง1ในร้อยเป็นผลงานแนวโรแมนติก โดยทางค่ายได้เผยภาพ fitting ออกมาเรียกน้ำย่อยแล้ว แต่แม้ยังไม่ปรากฏภาพหน้าตาอันหล่อเหลา และความสวยของพระนางอย่างเป็นทางการ เห็นแค่มือ เท้า ชุด แต่บอกเลยว่าน่าสนใจเป็นอย่างมาก ล่าสุดแอนได้ออกมาโพสต์ภาพสปอยเป็นภาพคู่ของพระนาง พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ready to fall in love #1ใน100 #mycherryamore ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น IG สาย support ไปครับ รอติดตามนะคะ เคมีนี้ดีงามค่ะแม่แอน กรี๊ดสลบเลยค่ะ รอติดตาม น่ารักเลยฮะ ว้าว แค่เห็นภาพก็น่าดูแล้ว